อ่ะทุกคนสวัสดีด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะ ทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้ด้วยเด้อเดี๋ยวจะจุดธูปลาวพัฒนาให้ดูกัน <coughs> เดี๋ยวจะจุดธูปลาวพัฒนานะ อ่ะทุกคนใครเข้ามาแล้วใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่ารวยคอมเมนต์ว่ารวยคอมเมนต์ว่ารวยเดี๋ยวจะจุดธูปลาวพัฒนาก่อน นะคะใครที่พิมพ์ว่ารวยแจกเครดิตหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาเลย ใครที่พิมพ์ว่ารวยแจกเครดิตหนึ่งร้อยบาท นะคะคนที่กดแชร์แจกเครดิตหนึ่งร้อยบาทแจกขวัญถุงหนึ่งร้อยบาทเอาไว้ซื้อลาวกันวันนี้ ด่วนด่วนด่วนทุกคนค่ะไอติมขอประมาณหนึ่งร้อยคนเท่านั้น ดีไหม หนึ่งร้อยคน หนึ่งร้อยคนเท่านั้นค่ะ ทุกคนจ๋า พิมพ์ว่ารวยพิมพ์ว่ารวยรวยรวยมาให้หน่อย พิมพ์ว่ารวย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  นะคะ เดี๋ยวจะแจกเครดิตหนึ่งร้อยบาทกัน ขอคนละหนึ่ง <coughs> ขอคนละหนึ่งแชร์ ขอคนละหนึ่งแชร์แล้วก็ ไอติมขอคนละหนึ่งแชร์แล้วก็พิมพ์ว่ารวยให้หน่อย ขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่ารวยให้หน่อยค่ะ มามามา ขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่ารวยนะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์ว่ารวยทุกคนจ๋าเดี๋ยวช่วยกันส่องดูเลขธูปกันก่อนนะอ่ะใครที่พิมพ์ว่ารวยแล้วคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง ใครที่พิมพ์ว่ารวยแล้วคลิกที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ ใครที่พิมพ์ว่ารวยแล้วเดี๋ยวรอน้องแอดมิน ทักไปหานะคะคลิกลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ เข้าไปรับ หนึ่งร้อยบาทกัน เข้าไปรับหนึ่งร้อยบาท ด่วนด่วนด่วน เข้าไปรับหนึ่งร้อยบาทด่วนด่วนด่วน เดี๋ยวส่องดูเลขทูปด้วยนะ ทุกคนจ๋าส่องดูเลขทูปให้หน่อย ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะคอมเมนต์ว่ารวยก่อน คอมเมนต์ว่ารวยใครอยากได้ทุกคนเอาอย่างนี้ไอติมให้ประมาณ สามสิบคน ไอติมให้ประมาณสามสิบคนค่ะที่รัก เอาแบบนี้นะคะ ขอ keyword คำว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์มาค่ะ ขอ keyword คำว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์มาสามสิบคนแรกเดี๋ยวขออนุญาตเรียกชื่อค่ะ ขออนุญาตเรียกชื่อ <coughs> พิมพ์หนึ่งศูนย์ศูนย์มาเลย ขออนุญาตเรียกชื่อนะคะ อ่ะพิมพ์หนึ่งศูนย์ศูนย์พิมพ์หนึ่งศูนย์ศูนย์ใครที่พิมพ์หนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วขออนุญาตเรียกชื่อนะคะ ทุกคนเข้าไปแล้วเดี๋ยวน้องแอดมินทักแชทหาทุกคนเลยนะ พิมพ์หนึ่งศูนย์ศูนย์ขออนุญาตเรียกชื่อจ้ะ <coughs> พิมพ์หรือยัง พิมพ์หนึ่งศูนย์ศูนย์ขออนุญาตเรียกชื่อนะคะสวัสดีทั้งสองร้อยคนดูด้วยนะ สวัสดีทั้งสองร้อยคนด้วยค่ะ คุณอิงริสเออคุณอิงริสคนที่หนึ่งค่ะ คุณอิงริสคนที่หนึ่งคุณลินนดาคุณลินดาสวัสดีค่ะ คุณลินนดาคนที่สอง คุณคุณคุณอั๋นคนที่สาม มาเลยนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินทักแชทหาแล้วนะ ใครไปก่อนได้ก่อนนะ แล้วทักไปหาเขาได้เลยนะคะทุกคนค่ะ เออ ทักไปแล้วบอกว่ารับร้อยนะ เอาไว้ซื้อเอาไว้ซื้อลาวกันทุกคน เอาไว้ซื้อลาวกัน อุ้ยเจ็ดอ่ะเจ็ดมาละ เจ็ดหรือเปล่าเจ็ดหรืออะไร อ่ะทุกคนพิมพ์ก่อน เดี๋ยวไอติมจะให้เข้าเป็นอันนี้แล้วกันเป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วกันเนาะ ดีปะ ให้เข้าเป็น ไอ ดี ไลน์ ดีกว่า ให้เข้าเป็น ไอ ดี ไลน์ ดีกว่า เนาะ มัน <coughs> มันจะง่ายกว่า ให้เข้าเป็น ไอ ดี ไลน์ มันจะง่ายกว่า เห็นไหม ทุกคนเห็น ไอ ดี ไลน์ ไหม ขอให้เป็นเจ็ดศูนย์ใช่ไหม คุณอังกฤษบอก ดับเบิลยู เอ็น สองสอง ใครเห็น ไอ ดี ไลน์ ไหม ใครเห็น ไอ ดี ไลน์ ไหมเอ่ย อ่ะทุกคน ใครเข้าไปก่อนได้ก่อนนะ ใครเข้าไปก่อนได้ก่อนค่ะ ใครเข้าไปก่อนได้ก่อน นั่นทำไมถึงไม่ชัดนะ เออ นี่นี่นี่ นะคะ ใครเข้าไปก่อนได้ก่อนปะทุกคนเป็น ไอ ดี ไลน์ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ เจ็ดมาละ เจ็ดเรามาละ เจ็ดเรามาแล้ว ใครเข้าไปก่อนได้ก่อนจ้ะ เลขทูปเดี๋ยวรอแป๊บเดียว อ่ะทุกคนเข้าไปแล้วบอกว่ารับหนึ่งร้อยเดี๋ยวเขารู้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาให้นะคะ at ดับเบิลยู เอ็น สองสอง ไวๆไวๆทุกคนค่ะ at ดับเบิลยู เอ็น สองสอง ค่ะ เออ คนคนเข้าไปกันประมาณกี่คนแล้วเอ่ย ต้องถ้าถ้าเพิ่มเข้าไปแล้วว่า อย่าลืมนะ ทักบอกเขาด้วยนะว่ารับหนึ่งร้อยนะ ตอนนี้ไอติมให้อีกประมาณ ยี่สิบคนค่ะ ตอนนี้ไอติมให้อีกประมาณยี่สิบคนค่ะ ตอนนี้ไอติมให้อีกประมาณยี่สิบคน ยี่สิบคน ยี่สิบคนและยี่สิบคน อพิมพ์หนึ่งศูนย์ศูนย์มาอีกยี่สิบคน Ready มาแล้วนะคะ Ready on สวัสดีค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบคนดูไอติมให้อีกยี่สิบคนค่ะ มีใครจะไปไหม ต้องไปบอกเขาด้วยนะว่ารับหนึ่งร้อยนะ เอาเก็บไว้ซื้อลาวอ่ะมีมีใครมีใครที่จะซื้อเกินสามร้อยไหมวันเนี้ย เอาอย่างนี้มีใครที่มีใครที่จะลงทุนลาวเกินสามร้อยไหม มีพิมพ์ว่ามีมา เดี๋ยวไอติมจะให้ไปรับหนึ่งร้อยบาท เพราะว่าถ้าคนซื้อเกินสามร้อยอ่ะ ถ้าคนซื้อเกินสามร้อยอ่ะ ถ้าคนซื้อเกินสามร้อยนะ เขาจะให้ฟรีหนึ่งร้อยเลย เออ ถ้าคนที่ซื้อเกินสามร้อยอ่ะ นะคะ แค่รูดรูดตัวเดียวก็เกินสามร้อยแล้วที่รัก อืม มีไหมถ้ามีพิมพ์ว่ามีมา ใครที่ซื้อเกินสามร้อยบ้างมา มีใครจะซื้อเกินสามร้อยไหมมีไหม มีพิมพ์ว่ามีมาให้หน่อย ดีปะ เลขเจ็ดประมาณละเจ็ดอะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนเจ็ดแปดหรือเปล่าหรือเจ็ดเก้าหรือเจ็ดศูนย์ที่รัก มีใครที่จะซื้อเกินสามร้อยไหมพิมพ์ว่ามีมาให้หน่อยเดี๋ยวติมขออนุญาตเรียกชื่อ เดี๋ยวขออนุญาตเรียกชื่อกันเลยทีเดียว มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ย ศูนย์หรอทุกคน มีใครที่จะซื้อเกินสามร้อยไหมอ่ะพิมพ์หนึ่งพิมพ์หนึ่งศูนย์ศูนย์มาเฉพาะคนที่เฉพาะคนที่จะซื้อเกินสามร้อยบาทนะ มีใครจะลงทุนลาวเกินสามร้อยไหม มีไหม มีไหมคะ ถ้ามีพิมพ์มีมาเลย ด่วนด่วนด่วนสี่ร้อยเจ็ดสิบคนดูถ้าขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะทุกคนแชร์กันหรือยัง ขอคนละหนึ่งแชร์อุ้ยขึ้นสามแชร์เองเหรอ น้อยใจจัง <laughs> ถ้าคนที่ซื้อเกินสามร้อยอามีนะคะคุณฤทธิ์นะคะคุณฤทธิ์คน คุณฤทธิ์คุณฤทธิ์มา คุณบุญล้อมมา คุณฤทธิ์คุณบุญล้อม คุณฤทธิ์คุณบุญล้อมอ่ะมีใครจะซื้อเกินสามร้อยไหมไปรับโปรก่อน เขาให้ฟรีอีกหนึ่งร้อยห้าร้อยใช่ไหมโอเคห้าร้อยเขาให้ส่วนลดหนึ่งร้อยนะ เพิ่มเข้าไปเร็วๆทักเข้าไปตรงนี้ ไอ ดี ไลน์ตรงนี้เลย บอกว่าบอกว่ารับบอกว่ามาจากอาจารย์ไอติมก็ได้ บอกว่ามาจากอาจารย์ไอติมก็ได้นะคะถ้าซื้อถ้าใครที่ซื้อเกินสามร้อยพิมพ์ว่ามีมาให้เลยป่ะ อ่ะเร็วๆเดี๋ยวติมขออนุญาตเรียกชื่อคุณคุณคุณอะไรเนี่ยคุณวิชัยเหรอคุณวิชัยคุณบุญล้อมคุณฤทธิ์ไปตรงนี้ บอกว่ามาจากอาจารย์ไอติมเขาให้หนึ่งร้อยป่ะ มีไหม อุ้ยเจ็ดแปดที่รักเจ็ดแปดเจ็ดแปดและเจ็ดแปดค่ะ เจ็ดแปดเจ็ดแปดและเจ็ดแปดค่ะเลขทูปเจ็ดแปดนะที่รักนะอ่ะทุกคนมีใครมีใครจะมาใหม่คุณฤทธิ์สวัสดีด้วยนะคะกดติดตามน้องไว้ด้วยนะอืมไม่รู้ว่าใครน้องใครพี่แล้วนะขอขอขออนุญาตแทนตัวเองว่าน้องแล้วกันเนาะ <laughs> เออนะคะกดติดตามน้องติมไปด้วยนะคะเอออ่ะคุณฤทธิ์คุณฤทธิ์เพิ่มหรือยัง มีใครซื้อเกินสามร้อยบ้าง มีใครจะซื้อเกินสามร้อยบ้างเพิ่มพิมพ์ว่ามีมาอุ้ยเจ็ดเจ็ดแปดสวยจังวันเนี้ย วันนี้เจ็ดแปดสวยจัง เจ็ดแปดเราสวยจัง เออ เจ็ดแปดเราสวยจัง ไปบอกเขาด้วยนะเขาว่ามาจากอาจารย์ไอติมนะเดี๋ยวเขาจะให้โปรคนละหนึ่งร้อยนะอ่ะลุ้นลุ้นตัวที่สามกันทุกคนค่ะ ลุ้นตัวที่สามกัน ใครที่คิดว่าจะซื้อ ใครที่คิดว่าจะซื้อ ครบสามร้อยเกินสามร้อยบ้าง กดหนึ่งมาเร็วๆห้าร้อยคนดูใครที่คิดว่าจะลงทุนลาวคนละคนละสามร้อยบาทขึ้นไปบ้างมา กดหนึ่งมากดหนึ่งมา ยี่สิบเจ็ดปีครับอ๋อโอเคโอเค อืม ก็ยังคงเป็นน้องอยู่นะคะคุณฤทธิ์เนาะคุณฤทธิ์สุวรรณนะ คุณฤทธิ์สุวรรณนะคะเออเลิศนะ เลิศนะคะคุณฤทธิ์นะ อ่ะทุกคนทุกคนจ๋า สบายดีพี่น้อง สบายดี สองแปดมาไหมหรอต้องรอลุ้นกันดูว่าตัวที่สามคือตัวอะไรอ่ะ ต้องรอลุ้นกันดูอ่ะ อ่ะมีใครจะซื้อเกินสามร้อยบ้างทุกคนกดหนึ่งไว้ก่อนเร็วๆทุกคนไปรับโปรก่อนเลย ทุกคนขาสี่ร้อยแปดสิบคนดูทุกคนไอติมอยากให้ทุกคนไปรับโปรก่อนให้อีกประมาณ สี่สิบห้าคน ให้อีกประมาณสี่สิบห้าคนคุณวีถูกต้องค่ะเจ็ดแปดเก้าใช่ไหม คุณเมย์ คุณเมย์ทำไมใจตรงกันจังเลยอ่ะ เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าหรอ คุณเมย์เมย์ คุณเบียร์สวัสดีครับวันนี้ต้องขอขออนุญาตพูดเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะ คุณเบียร์สวัสดีค่ะสบายดีจ้า สบายดีพี่น้องฟังลาวเด้อ เจ็ดแปดอะไรเจ็ดแปดห้าใช่ไหม อย่าว่าอย่าว่าเจ็ดแปดห้าอ่ะทุกคนทุกคนจ๋า ทุกคนไปตรงนี้ก่อน ไม่ไปคือคือโกรธมาก เป็นฟืนเป็นไฟเวอร์ทุกคนไปตรงนี้ก่อน ไอ ดี ไลน์ นะอันนี้อันนี้คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็คือคีย์ตามนี้เลยเพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้เลยแล้วแล้วไอติมไอติมรบรบกวนหน่อยบอกว่ามาจากอาจารย์ไอติมให้หน่อยมาจากไออ่ามาจากไอติมให้หน่อยเร็วๆ ทุกคนจะได้รับโปรคนละหนึ่งร้อยบาทสมาชิกใหม่คนที่ยังไม่เคยเข้าไปรีบไปเลย ไปให้หน่อยเร็วๆทุกคนจ๋าช่วยติมหน่อย นะคะขอคนละนิดคนละหน่อยค่ะทุกคนขาอืม ขอคนละนิดคนละหน่อยค่ะทุกคน นะคะเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวตัวตัวที่สามเดี๋ยวติมเปิดให้ดูพร้อมกับแนวทางแป๊บเดียวแป๊บเดียว ทุกคนจ๋าช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยค่ะ <coughs> ทุกคนจ๋าไปไปหรือยังถ้าถ้ามีใครไปแล้วพิมพ์ว่าไปแล้วมาให้หน่อย ทุกคนจ๋าเพิ่มแล้วพิมพ์ว่าเพิ่มแล้วให้หน่อยค่ะ เขาเขาจะให้คนละหนึ่งร้อยบาทเร็วๆทุกคนช่วยติมหน่อยเร็วๆนะคะไปให้เครดิตติมหน่อยบอกว่ามาจากอาจารย์ไอติมเร็วๆค่ะ นะฮะบอกว่ามาจากอาจารย์ไอติมทุกคนค่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วๆเร็วๆทุกคนช่วยติมหน่อยห้าร้อยคนดูนะคะอืม ขอคนละหนึ่ง ขอคนละหนึ่งเพิ่มเพื่อนเร็วๆค่ะทุกคนแล้วก็ไปบอกเขาด้วยนะคะว่ามาจากอาจารย์ไอติมนะแล้วค่อยกลับมาดูย้อนหลังก็ได้ ช่วยติมหน่อยนะคะ นี่ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ สบายดีพี่น้องลาวสบายดี ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วๆช่วยติมก่อนนะคะขออนุญาตนับถอยหลังนะเพิ่มให้หน่อยไอติมขอแบบไลฟ์สดเนี้ยสักสักสามคนห้าคนก็ยังดี นะคะ สักสามคนห้าคนก็ยังดีค่ะ นะคะช่วยหน่อยนะแล้วไปอุดหนุนเขาให้หน่อยนะคนละห้าบาทสิบบาทนะ ไปแล้วน่ารักมากคุณวิชัยนะคะ โอเคตอนนี้น้องแอดมินกำลังทักแชทหาอยู่นะ หรือไม่ก็อ่านดูในช่องแชทก็ได้นะคะอุ้ยเจ็ดแปดห้าทุกคนอ่ะทุกคนเดี๋ยวติมขออนุญาตให้เป็นแนวแนวทางด้วยดีกว่า พร้อมนะแนวทางแนวทางของน้องติมมีไม่มากไม่มายค่ะ แนวทางของน้องติมจะมีไม่มากไม่มายเนาะ เป็นตัวนี้ ปิง ปิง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 สามค่ะสามหกสามเก้าสามศูนย์แต่ถ้าใครชอบทูบจัดทูบนะ โอเค ไปแล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวติมให้ไปอีกรอบนึง ก่อนที่จะจบไลฟ์สด ไปให้ก่อน ก่อนที่จะจบไลฟ์สดไปให้ก่อนค่ะทุกคนค่ะอาจแจกคนละหนึ่งร้อย ไปแล้วบอกว่ารับหนึ่งร้อยให้ติมหน่อยเร็วๆนะคะใครที่ไปแล้วนะคะออกจากไลฟ์สดได้เลยไอติมขอคนละหนึ่งเพิ่มเพื่อนค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะตรงนี้คือ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ไปแล้วน่ารักมากคุณเมย์ มีใครไปแล้วบ้างใครที่ยังไม่ไปให้รีบไปก่อนเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ ทุกคนค่ะ แอท ดับเบิลยู เอ็น สองสอง search ง่ายมาก แล้วก็อย่าลืมไปบอกเขาว่ามาจากอาจารย์ไอติมแค่นั้นแหละ ไปให้หน่อยเร็วๆทุกคนจ๋า สี่ร้อยคนดูนะคะขอคนละหนึ่งไป <laughs> ขอคนละหนึ่งไปเท่ากับสี่ร้อยคนโอเคไหม ขอคนละหนึ่งไป ไปกันยังอ่ะมีใครไปอีกไหมอ่ะอันนี้คือคนที่จะซื้อลาววันนี้นะเขาให้หนึ่งร้อยนะ ลูกค้าใหม่เท่านั้นนะคะคนที่ได้คนที่เป็นลูกค้าเก่าแล้วก็ เคยได้แล้วนะคะเออเขาให้แค่ครั้งเดียวนะคนที่เพิ่มเข้าไปครั้งแรก นะฮะอันนี้ทูบ นะคะ อ่ะโอเค ไปแล้วไปแล้ว นะคะอ่ะทุกคน ก่อนออกจากไลฟ์สดพิมพ์ว่ารวยให้หน่อยจ้า พิมพ์ว่ารวยให้หน่อย ก่อนออกจากไลฟ์สดโอเคทุกคนจ๋าใครที่ไม่ใครที่ยังยังไม่ไปเข้ามาเข้ามาคลิกย้อนหลังได้นะเข้ามาคลิกย้อนหลังได้นะคะตอนนี้น้องแอดมินกำลังทักแชทหาทุกคนนะคะโอเคล้ำลาล้ำลาทุกคนสวัสดี